ผู้บริหารเครือโรงพยาบาลธนบุรีโชว์เช็คยันซื้อวัคซีนโมเดอร์นาจริงเปล่ากุเรื่องปั่นหุ้น สภากาชาดไทยร่อนหนังสือให้อบจ.จองวัคซีนโมเดอร์นามีเงื่อนไขฉีดให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางฟรี มีลุ้นปาล์มทองคำต่างชาติยืนปรบมือนาน 10 นาที หลังหนังเมมเรียผลงานผู้กำกับไทยเจ้ยอภิชาติพงษ์ฉายในเทศกาลหนังเมืองคานส์ติดตามทุกประเด็นพร้อมกันได้ในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแบมปิติพัฒน์ครับ
มาวินทวีผลครับ
จอยชนทิชาค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรา 3 คนนะคะ ในรายการข่าว3สีค่ะ แล้วก็สามารถรับฟังพวกเราได้ด้วยนะคะ ผ่านทางวิทยุครอบครัวข่าวค่ะ สทร FM 106 MHz ค่ะ
ใช่แล้วนะครับมาอัปเดตข่าวคราวกันนะฮะวันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของวัคซีน
ครับ ครับผม
ค่ะ
ฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีกระแสข่าวลือโอ้โหแชร์กันกระหน่ำมากในโลกออนไลน์นะครับว่ามีโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ที่มีการจองวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นานะครับแล้วมีการนำเงินสดที่ประชาชนจองวัคซีนนั้นเนี่ย
ครับ อา
ค่ะ
ไปซื้อหุ้น
เอ๊ะ
แล้วก็มีการเทขายเพื่อทำกำไร
โอ
นะครับไป้อัปเดตข่าวนี้กันครับหลายๆคนก็พุ่งเป้านะครับไปที่เครือโรงพยาบาลธนบุรีครับซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรที่มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นานะครับใน Twitter ครับมีคนรีทวีตข่าวนี้ครับและแท็กไปสอบถามดร.นิกหรือว่าดร.สุวดีพันธ์พานิชนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารเครือโรงพยาบาลธนบุรีครับว่าข่าวลือที่บอกว่าโรงพยาบาลปล่อยข่าวซื้อวัคซีนเพื่อทำให้หุ้นขึ้นและนำเงินจองวัคซีนโมเดอร์นาที่ประชาชนจ่ายจองมาเนี่ยไปซื้อหุ้นโรงพยาบาลก่อนเทขายและยังไม่โอนเงินจองวัคซีนให้องค์การเภสัชกรรมเป็นเรื่องจริงหรือไม่ครับซึ่งดร.นิกนะฮะก็ไม่รอช้าครับออกมาโพสต์ภาพขณะที่กำลังถือเอกสารซึ่งในมือเนี่ยนะฮะก็คือสำเนาเช็คครับ
ค่ะ
พร้อมข้อความตามที่ขึ้นรูปตรงนี้เลยนะครับว่าโอนไปแล้วรูปนี้ถ่ายที่องค์การเภสัชกรรมส่วนหุ้นก็ซื้อทั้งปีไม่มีหยุดอยู่แล้วนะครับพร้อมชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่าไม่ได้มีเรื่องดองค่าวัคซีนเพื่อมาซื้อหุ้นแน่นอนมีข่าวแบบนี้คนทำงานเสียกำลังใจพร้อมติด #save หมอบุญนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งต่อมาครับทางบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนนะฮะก็ได้ส่งหนังสือชี้แจงการนำเข้าวัคซีน mRNA ครับให้กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับโดยใจความสำคัญของเนื้อหาในหนังสือนะฮะระบุว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะสร้างความสับสนให้กับนักลงทุนนะครับเนื่องจากมีการสอบถามไปยัง บริษัทผู้ผลิตวัคซีนนะฮะก็เลยขอชี้แจงครับว่าทางบริษัทได้มีการตกลงซื้อวัคซีนจริงครับโดยตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการด้านเอกสารกับตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศนะครับซึ่งถ้ามีรายละเอียดคืบหน้าชัดเจนเพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งครับผม
พวกเราก็รออัปเดตข่าวกันต่อไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะ
ครับ
ส่วนวันนี้ค่ะสภากาชาดไทยนะคะก็ได้ร่อนหนังสือด่วนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะเพื่อขอความร่วมมืออบจ.ทุกจังหวัดค่ะแจ้งนะคะการจองวัคซีนโมเดอร์นาจากสภากาชาดไทยนะคะโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องนำวัคซีนอันนี้นะคะไปฉีดให้กับประชาชนแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ โดยในหนังสือฉบับนี้นะคะระบุว่าขณะนี้นะคะสภากาชาดไทยนะคะได้สั่งจองวัคซีนโมเดอร์นาจำนวนหนึ่งนะคะจากผู้แทนจำหน่ายในประเทศไทยผ่านองค์การเภสัชกรรมค่ะเพื่อนำมาฉีดบริการให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางแล้วก็กลุ่มต่างๆโดยไม่คิดมูลค่าตามภารกิจของสภากาชาดไทยนะคะทั้งนี้สภากาชาดไทยค่ะจะจัดสรรโควต้าวัคซีนจำนวนหนึ่งให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นะคะเพื่อนำไปฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางแล้วก็กลุ่มต่างๆในพื้นที่จำนวน 5 กลุ่มนะคะได้แก่กลุ่มคนพิการผู้ป่วยติดเตียงสตรีตั้งครรภ์กลุ่มผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปซึ่งทั้ง2กลุ่มนี้นะคะจะต้องยังไม่เคยได้รับวัคซีนโควิด -19 มาก่อนค่ะรวมไปถึงกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ในถิ่นทุรกันดารด้วยนะคะกลุ่มที่ทำงานประจำอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครูอาจารย์และกลุ่มบุคลากรที่ต้องออกไปปฏิบัติงานนะคะสัมผัสกับประชาชนนะคะตามโครงการฉีดวัคซีนของอบจ.ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนด้วยทางสภากาชาดไทยค่ะจึงขอความร่วมมือผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะให้แจ้งกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่ที่มีความประสงค์จะซื้อวัคซีนไปฉีดบริการให้กับประชาชนให้สั่งจองกันเข้ามาค่ะโดยมีเงื่อนไขสำคัญนะคะว่าวัคซีนที่ซื้อไปเนี่ย จะต้องดำเนินการฉีดให้กับประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็ห้ามนำไปจำหน่ายเด็ดขาดนะคะที่สำคัญค่ะแผนการฉีดวัคซีนดังกล่าวเนี่ยต้องได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดด้วยล่ะค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าต้องขอความร่วมมือกันนะฮะเรื่องนี้ครับ
ใช่ค่ะ
คุณแบมครับคุณจอยครับ
ครับ
ค่ะ
พวกคุณซื้อประกันแบบนี้ป่ะฮะประกันแบบเจอจ่ายจบไว้ป่ะฮะ
อ๋อซื้อนะซื้
ซื้อ
เห็น
อค่ะซื้อ
นะฮะนี่ฮะผมมีข่าวมาอัปเดตครับตอนนี้นะฮะกับทางของบริษัทนี้นะครับ
เหมือนมีข่าวอยู่นี้ ครับ
ค่ะ
ถ้าใครซื้อประกันแบบเจอจ่ายจบกับทางสินมั่นคงประกันภัยนะฮะเขาออกมาบอกครับว่าเขาขอยกเลิกประกันแบบนี้ครับ
อืม
อืม
นี่ฮะเชื่อว่าก่อนหน้านี้มีหลายคนนะฮะซื้อประกันโควิดประเภทเจอจ่ายจบเอาไว้แต่ละเจ้านะฮะจะมีเงื่อนไขการจ่ายมากจ่ายน้อยแตกต่างกันไปสำหรับคนที่ซื้อประกันประเภทนี้นะฮะกับทางสินมั่นคงประกันภัยฟังเอาไว้ให้ดีนะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยทางสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนได้ออกหนังสือชี้แจงระบุว่าสืบเนื่องจากการระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินและทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องจะมีผู้ติดรายใหม่เพิ่มขึ้นในอัตราที่สูง
ครับ
ส่งผลให้ทางบริษัทเนี่ยต้องบริหารความเสี่ยงให้มีประสิทธิภาพและจำเป็นต้องใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยการติดเชื้อโควิดการติดเชื้อโคโรนาประเภทเจอจ่ายจบหรือโควิด 2 in 1 นะฮะ
ค่ะ
ที่มีระบุอยู่ในหมวดที่ 2 เงื่อนไขทั่วไปและข้อกำหนดโดยให้กรมธรรม์ข้างต้นนี้นะฮะสิ้นสุดความคุ้มครองทั้งฉบับเมื่อพ้น 30 วันไปแล้วนับตั้งแต่วันที่ผู้เอาประกันได้รับหนังสือเป็นต้นไปนะฮะโดยบริษัท จะจ่ายคืนเบี้ยประกันมาให้ครบนะฮะแก่ผู้ที่ทำประกันนี้ภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่กรมธรรม์นี้สิ้นสุดผลบังคับใช้ไปครับนี่ฮะ
เออก็เพิ่งเคยเห็นอยู่เหมือนกันเนอะ
ใช่ครับ
ไม่แน่ใจนะครับว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยสามารถบอกยกเลิกกรมธรรม์กับลูกค้าแบบนี้ได้เลยหรือเปล่านะ
แบบ รวดเร็วแบบตกใจ
ใช่
จริงๆครับ
เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับจริงๆฮะก็ต้องมาดูว่าทางคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบกิจการประกันภัยเนี่ยนะฮะ
นะคะ
ครับ
หรือคปภ.เนี่ยเขาจะว่ายังไงนะครับผม
ครับ ครับผม
แต่ว่าเราสามารถติดตามอัปเดตได้ในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับเดี๋ยวจะมี
ค่ะ
อาเห็นว่าจะมีอัปเดตด้วย
ข่าวมาอัปเดตแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ครับผม นี่ฮะมาเรื่องน่ารักกันบ้างดีกว่าครับกับการปันน้ำใจของคนไทยที่ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ใหม่กระแส
ได้ครับ
ค่ะ
ใหม่เลยนะฮะรับรองว่ารูปแบบนี้นี่เก๋แน่นอนครับ
ครับ
กับเรื่องราวน่ารักน่ารักนะฮะที่ถูกเปิดเผยมาได้ที่ถูกเปิดเผยมาโดยเจ้าของร้านนี่ฮะ
อือฮึ
ร้านศรีสุพรรณครับคือร้านนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าปกติก็จะมีคนมาสั่งอาหารแล้วก็
อะฮะ
อืม
สั่งผ่านแอปพลิเคชันเมื่อสั่งผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยเขาสามารถเขียนระบุได้เลยว่าเผ็ดมากเผ็ด
ค่ะ
อา
น้อยขอนู่นนี่นั่น
อ
ใช
เพิ่มเติมเข้ามา
่ๆๆ
า
มีลูกค้ารายนึงเขาน่ารักมาก
ค่ะ
ครับ
เขาเขียนมาเลยว่า พี่ไรเดอร์
อืม
ไม่ต้องเอามาส่งนะคะ
อา
อยากให้พี่ไรเดอร์ได้อิ่มอร่อยกับครอบครัวในมื้อเย็นสักหนึ่งมื้อ
อ๋อ
อ๋อ
และยังเขียนกำกับเพิ่มอีกว่าอาหารไอ้อย่างว่าการสั่งอาหารในนี้เนี่ยคือต้องการช่วยกิจการร้านต่างๆในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อืม ค่ะ อืม
โอ้น่ารักมากคือ
เจ้าของร้านอ่านเสร็จก็แบบ
ไม่ได้สั่งเพื่อตัวเองนะ
ใช
ใช่ครับ
คือปก่ติก็คือสั่งแล้วก็ให้ไรเดอร์ไปหยิบให้
ใช
ถูกต้องครั่บ
ไปรับให้แต่
ถูก
อืม
อันนี้คือ
ต้องครับ
สั่งแทนแล้วก็ให้ไรเดอร์รับแล้วทานเองเลย
ถูกต้อง
ใช่ครับไรเดอร์ก็มีความสุขไปเลยครับแบบนี้ได้กินของอร่อยของดีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว จริงครับผมอะมาอีกเรื่องราวที่คล้ายกับที่พี่มาวินอัปเดตไปเลยนะฮะนี่จา
อืม ค่ะ
ครับผม
กร้านบ้านขาหมูคุณจ๋าครับก็ได้โพสต์คำสั่งซื้อจากลูกค้าที่สั่งข้าวคากิครับกล่องละ 65 บาทนะฮะเขียนโน้ตครับว่าผมซื้อให้ไรเดอร์และช่วยร้านอาหารที่ผมชอบหรือถ้าไรเดอร์ไม่ทานนะฮะก็สามารถเอาไปให้คนที่เขาลำบากนะฮะฝากด้วยครับไม่ต้องโทรกลับหาผม
อ่าฮะ
คล้ายกันเลยนะฮะซึ่ง
น่ารักมาก
ใช่
น่ารักมากเจ้าของร้านคือแบบ
อืม
จริงครับ
ชื่นใจมากนะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของคนไทย
คือ
ถูก
เนาะ
จริงๆต้องบอกเลยว่าพี่ไรเดอร์เนี่ยทำงานที่เสี่ยงนะคะเพราะ
ต้องครับ
ใช่
เสี่ยงมากครับ
ว่าเขาเนี่ยเจอคนเยอะมากคือต้องไปเอาอาหารให้ที่ร้านให้เราแล้วยังต้องเจอคนมากมายเวลาต่อแถวซื้ออาหารแล้วก็
ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่
นำอาหารเอามาให้เราอีกนะคะคือจริงๆแล้วค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็ทำงานกันหนักเลยช่วงนี้ยังไงก็
จริงฮะ ถูกต้องครับ
นะนะ
เป็นกำลังใจช่วยกันนะคะทั้งช่วยทั้งร้านอาหารช่วยทั้งพี่ไรเดอร์ช่วยผู้ประกอบการนะคะคนไทยต้องช่วยกันตอนนี้
จริง ใช่แล้วแล้ว
ถูกต้องครับผม
อืม
ถือว่าเป็นไอเดียที่ create มากเพราะว่าช่วยทีนึงคือได้2ต่อนะ
ค่ะ ใช
ถูกต้องฮะ
ก็ได้
่
ใช่
อุดหนุนร้านที่เขาชอบด้วย
อืม
ครับ
แล้วก็ได้ช่วยไรเดอร์ด้วย
ครับผม
นะ
อืม
เอาละครับมาช่วงไฮไลท์ของวันนี้
ครับ
ค
นะฮะ
ไฮไลท์ของวันนี้เหรอฮะทำไมฮะ
่ะ
ใช่ครับวันนี้เพราะวันนี้คือวันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่16ค่ะ
16ครับ16คือวันอะไร วัน
<laughs>
สลากกินแบ่งออกครับ
วันที่มีเศรษฐีใหม่
ใช
ถูกต้องฮะมาเรามาดูกันเลยครับนี่ฮะงวดของวันที่16นี้นะฮะรางวัลที่1
่
556 725นะฮะแล้วก็เลขท้าย2ตัวนะครับ70ครับเลขหน้า3ตัวนะฮะ174กับ058นะฮะแล้วก็เลขท้าย3ตัวนะครับ233 927ครับผม
นี่
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนะคะที่ถูก
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
รางวัลกัน
คือดูพี่มาวินดีดเหมือนเป็นเศรษฐีใหม่นะ
ผมซื้อไปเยอะมากเลยครับผมแต่ที่อ่านมาเนี่ยผมโดนเลยเรียบร้อยครับแน่นอนครับผมทุกงวดครับไม่เคยถูกเลยครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะอีก15วันเราเจอกันใหม่ได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวของน้องแต้วณฐพรกันบ้างนะคะโดยวันนี้นะคะน้องก็ได้ประกาศนะคะเรื่องของไทม์ไลน์ที่มีการแก้ไขนิดหน่อยนะคะหลังจากเมื่อวานออกมาประกาศว่าตนเองติดเชื้อโควิด
เจอกันใหม่ครับผม
-19 ค่ะ มาเริ่มต้นช่วงนี้นะคะกันที่การอัปเดตนะคะของไทม์ไลน์ของน้องแต้วณฐพรค่ะเมื่อวานนี้น้องแต้วก็ออกมาชี้แจงว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ทำตามรักษานะคะผ่าน
ครับ
Home Isolation นั่นเองค่ะ เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อโควิด -19 มาหลายครั้งเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ต้องกักตัวมาหลายรอบนะคะแต่ว่าก็รอดมาได้ทุกครั้งค่ะล่าสุดนะคะน้องแต้วณฐพรก็ต้องบอกลาฉายาเจ้าแม่นาคีวีรสตรีรอดโควิดซะแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อช่วงเย็นวานนี้น้องก็ได้แจ้งว่าตนเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 ค่ะจากการไปตรวจหาเชื้อเพื่อที่จะไปทำงานนั่นเองพร้อมกับแจ้งไทม์ไลน์นะคะย้อนหลังตั้งแต่วันที่1ถึง15 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งถ้าดูจากไทม์ไลน์ของน้องส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านนะคะแต่ว่าก็มีออกไปข้างนอกอยู่บ้างซึ่งทุกครั้งที่ออกไปน้องก็ยืนยันว่าใส่หน้ากากอนามัยมิดชิดทุกครั้งค่ะ
ใช่ครับแต่ไม่วายก็มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับหลังจากคนในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการพูดถึงไทม์ไลน์ของน้องแต้วนะครับว่า
ครับ
บางคนก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังเห็นเธอพาน้องหมาไปเดินห้างอยู่เลยนะฮะ
อืม
ทำให้มีการพูดถึงจนเนี่ยแหละครับมีแฮชแท็กแต้วณฐพรเนี่ยกลับมาติดเทรนด์ Twitter อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ใช่
ใช่ไหมครับพี่จอยก็มีการอัปเดตเมื่อ
ครับใช่
ใช่
วานนี้เหมือนกันเนอะใช่ไหมฮะซึ่งหลังจากมีประเด็นเนี่ยน้องแต้วก็รีบออกมาชี้แจงผ่าน Instagram นะโดยขออนุญาตแก้ไขและอัปเดตไทม์ไลน์เพิ่มเติมครับในวันที่
ค่ะ
6 กรกฎาคมเนี่ยได้พาน้องสุนัขเนี่ยไปอาบน้ำที่ห้าง Central East View ครับและวันที่ 8 กรกฎาคมนะฮะได้พาคุณแม่ออกไปฉีดยากันบาดทะยักนะฮะพร้อมชมโครงการบ้านจัดสรรครับและทำทรีทเมนต์ที่ High Salon Villa นะครับซึ่งเขาก็บอกนะฮะว่าก็ขอแก้ไทม์ไลน์เพราะมีการตกหล่นจริงๆคือไม่ได้มีเจตนาปกปิดแต่อย่างใดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งหากไทม์ไลน์ของเธอเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนหรือความกังวลใจกับใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
อืม
ครับแล้วก็ในส่วนขั้นตอนการรักษานะฮะในเบื้องต้นเนี่ยน้องได้ปรึกษาแพทย์แล้วก็ได้รับคำแนะนำว่าให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านตามแนวทาง
ค่ะ
Home Isolation นะครับเพราะอาการของน้องเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มสีเขียวไม่แสดงอาการใดๆ
อืม ค่ะ
ที่บ่งชี้แน่ชัดและเพื่อเป็นการเก็บสิทธิ์นะฮะในการรักษาให้กับคนที่มีอาการหนักกว่าและต้องการเตียงมากกว่านะครับข่าว3สีนะครับขอเป็นกำลังใจให้น้องแต้วนะครับให้น้องแต้วหายไวๆแต่เราเชื่อว่าน้องแต้วหายไวแน่นอน
ใช่แข็งแรงใช่
เพราะว่าน้องแต้วเป็นสาย healthy แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอมากๆ
คือ story นี่เป็นแบบเป็นไข่ปลาเลยออกกำลังกาย
เป็นจุดไข่ปลาเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย
ใช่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 
แทบจะทั้งวันนะงั้นขอให้หายไวๆ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับผมฮะ
นะครับผม
อืม
อ่ะมาต่อกันที่เรื่องราวของพี่เอ๋พรทิพย์นะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์รูปว่า
ครับ
admit อยู่ที่โรงพยาบาล
อา
ถามพี่ๆสองคนว่าถ้าเจอเพื่อนที่แบบโพสต์รูป admit อยู่ที่โรงพยาบาลเนี้ยคงจะต้องไปคอมเมนต์ว่าแบบเป็นห่วงอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ๆ
ใช่ไหมแต่นี่เพื่อนๆในวงการครับไปโพสต์แสดงความยินดี
อ้าวยังไงคะ
นึกว่าจะมีข่าวดีเพราะว่าโพสต์ว่ามีการเกิดการอาเจียนเกิดขึ้นอย่างหนักเลยนะครับ
อ๋อ อื ม
อ่ะเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กันนะครับรูปนี้เลยครับทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าไปในคอมเมนต์เลยนะฮะนี่คือภาพของพี่เอ๋ ภรรยาคนสวยของพี่ป๋อณัฐวุฒินะฮะได้โพสต์ลง Instagram ครับเป็นภาพในขณะที่นอนใส่สายน้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาลครับพร้อมกับเล่าอาการบอกว่ากินข้าวไปประมาณ 4-5 คำแล้วก็รู้สึกผะอืดผะอมนะฮะกินต่อไม่ได้หลังจากนั้นก็ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำอาเจียนชุดใหญ่ต่อเนื่อง6รอบครับความรู้สึกคุ้นๆแถมเริ่มหนาวสั่นเริ่มไม่ไหวพี่ป๋อก็เห็นอาการไม่ค่อยดี
ค่ะ
ส่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อให้ตรวจนะครับซึ่งระหว่างรอผลเจาะเลือดคุณหมอก็บอกว่าอ่ะไหนๆตรวจแล้วก็ขอตรวจท้องไปด้วยละกัน
อา
อา
นะพี่เอก็ตกใจครับแต่คนที่ดีใจเนี่ยน่าจะเป็นพี่ป๋อเพราะว่าอยากได้ลูกสาว
อ๋
ใช่ไหมฮะ
มาก
อ
ใช่นะฮะแต่สุดท้ายผลตรวจออกมาครับคุณหมอบอกว่าคาดว่าอาการน่าจะอาหารเป็นพิษนะฮะแต่
รอมานาน
อืม
พี่เอก็บอกนะว่าลุ้นมากตื่นเต้นมากนะว่าจะท้องหรือเปล่านะครับแต่ในใจก็คิดแหละว่าน่าจะไม่แต่ส่วนพี่ป๋อก็ต้องดีใจเก้อไป
ค่ะ
ดีใจเกอร์ไปครับ
ดีใจเกินนะ
อืม ค่ะ
อ่ะโพสต์ดังกล่าวก็ทำให้เพื่อนๆในวงการเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์เพราะว่าก็อยากให้มีข่าวดีอยากให้มี
ใช่
อืม
ทายาทมีลูกคนที่3
อยากให้มีลูกสาวนั่นแหละให้สมใจคุณพ่อ
ถูกต้องครับพี่ป๋อ ลูกสาวสักคนนะ
ใช่
ใช่ฮะ
นะคะ
นะ
ครับ
เอาละค่ะเมื่อกี้เขาอาหารเป็นพิษไปแต่ว่า
ครับผม
อาหารครั้งนี้ไม่ต้องกลัวอาหารเป็นพิษนะคะเพราะว่าทานแล้วมีความสุขแน่นอนเพราะว่า
ครับ
อยากจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปดินเนอร์กับพระเอกสุดฮอตของเรากับน้องกองทัพพีคค่ะในละคร Dare to Love ให้รักพิพากษาค่ะ
ครับ
ละครออกอากาศไปไม่กี่ EP ต้องบอกเลยว่ากระแสของน้องพีคเนี่ยปังมากๆนะคะด้อมในไทยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องช่อง 3 ก็เลยจัดกิจกรรมสุดพิเศษขึ้นค่ะเพื่อให้แฟนคลับเนี่ยได้มาร่วมโต๊ะดินเนอร์ออนไลน์กับน้องพีคในกิจกรรม CH3 Plus นะคะ Fandom Cozy Dinner Live ค่ะซึ่งวิธีการร่วมสนุกง่ายมากค่ะเพียงเข้าไปกดมอบหัวใจในแคมเปญ Cozy Dinner Live ให้ผมทานข้าวเป็นเพื่อนคุณในแอปพลิเคชัน CH3 Plus นะคะผู้ที่กดหัวใจจำนวนมากที่สุด 30 ท่านก็จะได้เป็น Top Heart Giver นะคะได้รับสิทธิ์ซูมเพื่อเข้าชมและก็ร่วมกิจกรรมไลฟ์ทันทีค่ะโดยกิจกรรมครั้งนี้นะคะสงวนสิทธิ์เฉพาะคนไทยที่พักอาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะหลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วดินเนอร์ยังไงออนไลน์จะทานข้าวได้ทานเมนูเดียวกันไหมบอกเลยว่าใครที่เป็นผู้โชคดีนะคะทีมงานจะมีการจัดส่งอาหารไปให้ล่วงหน้าค่ะซึ่งจะเป็นเมนูที่น้องพีคเป็นคนเลือกเองทั้งหมดเลย
โอ้โห
โดยจะเลือกจากร้านอาหารที่กำลังประสบภัยกับวิกฤตโควิด -19 อยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วก็จะส่งไปให้รับประทานพร้อมกันด้วยค่ะในวันที่มีการร่วมสนุกกันเนี่ยนะคะผ่านทางซูมค่ะสามารถร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นเป็นผู้โชคดีได้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
ครับ
23 กรกฎาคมนี้เลยค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมนี้นะคะในวันที่ 5 สิงหาคมค่ะก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ www.ch3plus.com/campaign ค่ะ
โอ้โห
งั้นอย่างนี้คือต้องวอร์มนิ้วรอ
ต้องวอร์มนิ้วรอครับ
ใช่กด
เราต้องกด
วอร์ม
หัวใจ
หัวใจ
นิ้วรอ
นะคะ
รัวๆ
แล้วจะบอกว่า
กดหัวใจรัวๆเลย
ผมดูครับผมติดเรื่องนี้มาก
เนอะ
สนุกมากๆครับคือ comedy แบบจังหวะแบ
ใช่
พี่วินต้องไปดินเนอร์กับน้องพีคแล้ว
บดีมาก อุ๊ย ผมกลัวว่าคุณวดีจะปาดหน้าเค้กผมจริงครับไม่น่าใช่ผมนะครับ
ดินเนอร์ร่วมดินเนอร์ร่วม
นี่แล้วไม่ใช่แค่นี่นะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ครับ
ทำไม
ครับ
อันนี้ผมดีดนะดีดหนักมากนี่ฮะ
คะ
แค้นรักสลับชะตาครับ
โอ
อืม
จะอวสานจะจบแล้วแต่จะบอกว่าเป็นละครที่เทรนด์แบบมาแรงแล้วก็
้ ใช
ใช่
ดีตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆครับ
่ อืม
ครับ
สนุกมากๆเรื่องนี้ผมติดงอมแงมครับผม
จริง
ฮะ กระแสดีตั้งแต่ต้นจนไปถึงโค้งสุดท้ายสำหรับละครเรื่องนี้นะฮะแค้นรักสลับชะตาของพี่อ้อมพิยดานะฮะจากค่าย Magic If Entertainment นะฮะตอนนี้นะฮะวัดเริ่มรู้สึกอยากปรับตัวให้เป็นคนดีขึ้นเพื่อจะเอาชนะหัวใจของกุลให้ได้
อืม อืม
ส่วนกุลเองก็เฮิร์ตหนักมากเพราะถูกเตะคนที่รักที่กำลังจะแต่งงานกัน
ครับ
ปันหัวใจให้ผู้หญิงคนนึงซึ่งก็คือจินนี่ที่โชค
โอ้ย
แน่
ชะตาเล่นตลกต้องให้มาอยู่ใกล้ๆกันทำเอาแฟนๆเนี่ยลุ้นหนักเลยนะครับว่าเตดกับวัดเนี่ยอยากจะสลับร่างกันคืนจริงๆไหมเพื่อกลับใช้ชีวิตของตัวเองตามปกติ
อืม ค่ะ
หรือว่าจะอยู่ในร่างนี้ต่อไปและยังมีความลับอีกนะว่าเอ๊ะทั้งเตดทั้งวัดเนี่ยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าและ
อืม
อืม
ยังมีเรื่องการค้ายาเสพติดที่ต้องมาลุ้นว่าจะจบยังไงมีหลายประเด็นมากมายนะฮะแบบนี้ทั้งสองสาวนะครับบัวนลินทิพย์และน้ำตาลพิจักขณานะฮะเลยส่งคลิปมาอ้อนแฟนๆขอกำลังใจให้ติดตามบทสรุปใน3ตอนสุดท้ายนะครับไปฟังเสียงสาวๆกันครับ
3 ตอนสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเข้มข้นมากๆ คือปมมันจะค่อยๆเฉลยแล้วก็คลี่คลาย ใครจะคู่ใครจะได้สลับร่างคืนไหม มันแบบ ลุ้นลุ้นมากๆ ก็ยังไงฝากทุกคนด้วยนะคะ 3 ตอนสุดท้ายมาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มาดูสดกันเยอะๆด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราในแคร์รักสลับชะตาด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องแค้นรักสลับชะตาค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ 3 ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ รับรองว่าเป็น 3 ตอนที่เข้มข้นมันทุกหยดพีคในพีคแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ มาดูสดพร้อมกันค่ะ 2 ทุ่ม 20 ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ เจอกันนะคะ
ส่วน1 ทุ่มวันนี้นะคะผู้จัดพี่อ้อมพิยดานะคะจะนำทีม 4 นักแสดงนำทั้งอเล็กธีรเดชค่ะน้ำตาลพิจักขณากระทิงขุนนรงค์แล้วก็บัวนรินทิพย์ค่ะมาร่วมพูดคุยกันแบบสดๆเลยในกิจกรรมดารา Live from Home นะคะใครอยากจะส่งคำถามพูดคุยกับพวกเขาก็ไปติดตามมาได้1 ทุ่มตรงวันนี้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะคะ Ch3ThailandNews ค่ะแล้วก็ดูไลฟ์เสร็จแล้วคุยกับนักแสดงเสร็จแล้วก็ดูละครกันต่อเลย 2 ทุ่ม 20 นาทีทางช่อง3กด33นะคะจะจบแล้ว3ตอนสุดท้ายแล
ใช่ครับห้ามพลาดนะฮะฟินลืมจริงๆครับผมดูผมติดงอมแงมมากแบบ
้ว
จริง
โอ้ยอยากจะรีบกลับบ้านไปแบบเปิดทีวีรอแล้วเนี่ย
และ ที่บ้านเขาคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่านะ
ฟังออก
ต้องรอดูต้อง
ใช่ใช่ใช่
เราก็ยังไม่ถูก
รอดู
ใช่
spoil ต้องไปรอชมในละครอย่างเดียวค่
ถูกต้องครับ
ใช่
ค
ะ
ครับอ่ะเราปิดท้ายช่วงนี้นะฮะด้วยความภาคภูมิใจของคนไทยครับ
รับผม ครับ อืม
หลังจากที่ภาพยนตร์
ค่ะ
โดยที่เป็นผลงานของผู้กำกับชาวไทย
ค่ะ
ครับ
ชื่อ Memoria นะฮะที่ไปเปิดฉายที่เทศกาลภาพยนตร์หนังเมืองคาน
ครับผม
ค่ะ
ส์นะฮะรู้ไหมว่าตอนจบเป็นยังไง
เป็นยังไงครับ
คุณจะ spoil ตอนจบเหรอคะ
ไม่ใช่สปอยตอนจบแต่หมายถึงว่า
อ๋อตกใจ
อ๋อ
หลังจากหนังจบแล้วเนี่ย
ครับเกิด
อ๋อ
คนที่ดูที่เป็นชาวต่างชาติ
อะไรขึ้นฮะ
โอ้
โอ้
ลุกขึ้นตบมือ
ลุกขึ้นตบมือแล้วตบมือนาน10
โอ้อย่างนี้เลยเหรอครับ
นาที
10 นาที
อยากให้ไปดูคลิปนี้กันฮะ
โอ้โห
อย่างนั้นเลย นี่แหละฮะคือเสียงปรบมือจากผู้ชมในฮอลล์นะฮะหลังจากภาพยนตร์เรื่อง Memoria นะฮะผลงานของผู้กำกับชาวไทยครับพี่เจ้ยอภิชาติพงศ์ครับถูกฉายในรอบ World Premiere จบนะฮะดังสนั่นแบบนี้นะนี่ตัดมาให้สั้นๆ
10
ครับผม
เพราะเนื้อรายการเรามีไม่นานไงแต่จริงๆแล้วยาว
นาทีนะ อ้อ
10 นาทีเกือบ 11 นาทีนะฮะ
โอ้
ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Memoria นะฮะได้รับการคัดเลือกให้เข้าประกวดในสาย Competition นะฮะในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ 74 นะฮะเป็นผลงานที่ได้รับทุนหลักเนี่ยจากประเทศโคลอมเบียครับและถือเป็นเรื่องหนึ่งที่รวมตัวท็อปเลยนะทั้งนักแสดงอย่างเทล่าสวินตันนะฮะมานำแสดงนี่ก็โอ้โหเป็นมือรางวัลเลยแล้วก็ผู้กำกับชาวไทยอย่างพี่เจ้ยเนี่ยก็มีดีกรีไม่ธรรมดาเพราะว่าเคยคว้ารางวัลปาล์มทองคำนะฮะจากภาพยนตร์เรื่องลุงบุญมีระลึกชาตินะฮะในเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่
ค่ะ
63 มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากหนังเนี่ยจะสร้างความฮือฮานะ
อืม
นักแสดงและทีมงานก็สร้างความฮือฮาในงานเหมือนกันครับเพราะว่าได้เป็นกระบอกเสียงให้กับเหตุการณ์ประท้วงในโคลอมเบียนะฮะด้วยการนำธงชาติโคลอมเบียเขียนข้อความ SOS มากลางพรมแดงเลยนะครับเพื่อบอกเล่าต่อโลกนะถึงสถานการณ์โควิดที่เลวร้ายครับมีผู้ติดเชื้อกว่า 3 ล้านคนเสียชีวิตกว่า
ค่ะ
80,000 คนและมีประชาชนรวมถึงนักศึกษานับหมื่นนะครับออกมาประท้วงรัฐบาลอยู่ในขณะนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นครับว่าภาพยนตร์เรื่อง Memoria นะฮะจากการกำกับของพี่เจ้ยนะฮะจะสามารถมัดใจคณะกรรมการคว้ารางวัลปาล์มทองคำได้อีกหรือไม่ครับ
ใช่ครับ
ส่งกำลังใจไปให้นะคะคน
ใช่
ถูกต้องครับ
ไทย
เนาะ
ปรบมือยาว10 นาทีนิดๆนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
ใช่
นานมากนะครับ
ถือว่าเป็นแบบนานนานนานมากๆครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะกลับมาพบข่าวอีกทีกับคุณซีฉัตรปวีนะฮะรวมถึงเรื่องของนี่ครับนกแก้วโม่งฝูงใหญ่ที่รวมตัวกันที่วัดสวนใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะฮะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าอย่าจับอย่าทำลายน้องเลยนะปล่อยให้น้องอยู่ตามธรรมชาติเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
จริง
วันนี้พามาดูสิ่งล้ำในโลกค่ะที่สถานการณ์โควิดไม่สามารถหยุดความเจริญก้าวหน้าเหล่านี้เอาไว้ได้ค่ะ เครื่องบินเอาไว้ส่งคนค่ะ แต่ถ้าเกิดเอาไว้ส่งของส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าโดรนจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโดรนสามารถส่งของให้คุณได้ทั่วโลกภายใน 24 ชั่วโมง
เอาละถ้าคุณจะส่งของข้ามทวีปเครื่องบินแม้จะเร็วสุดแต่ก็ยังช้าอยู่ดี เพราะมีขั้นตอนมากมาย ทั้งการตรวจสอบการโหลดของขึ้นเครื่อง หากเราลดขั้นตอนเหล่านี้ได้ก็จะทำให้การขนส่งของได้เร็วขึ้นอีก นั่นจึงทำให้เกิดการพัฒนา Elroy Air โดรนส่งของอัตโนมัติจากสหรัฐ ซึ่งไม่ว่าอยู่ที่ไหนของโลกก็จะจัดส่งให้ถึงมือใน 24 ชั่วโมง ซึ่งโดรนตัวนี้ออกแบบเพื่อแก้ไขข้อจำกัดเดิม แยกการทำงานออกจากสนามบินทำให้การขนส่งทางอากาศเร็วขึ้น ตัวเครื่องเป็นโดรนไร้คนขับหน้าตาเหมือนเครื่องบินแต่ขึ้นลงแนวดิ่ง ส่งของอัตโนมัติรับน้ำหนักสูงสุดถึง 225 กรัมนะคะออกแบบช่องใส่สินค้าด้านล่างให้คนถ่ายได้เร็วขึ้น จุดเด่นคือสามารถบินไปรับของจากต้นทางไปส่งถึงปลายทางม้วนเดียวจบไม่ใช้คนเลยค่ะ ส่วนพลังงานนั้นใช้เครื่องไฮบริดบินได้ในระยะไกลขึ้นมากกว่า 500 กิโลเมตร ไม่ใช่แค่ส่งสินค้า โดรนลำนี้สามารถขนอุปกรณ์การแพทย์ไปพื้นที่ห่างไกล ใช้ขนของช่วยเหลือในยามเกิดภัยพิบัติได้อีกด้วย
เห็นแบบนี้แล้วนะคะ เอาใจนักพัฒนาโดรนฝีมือคนไทยหลาย ๆ คนนะคะ ให้พัฒนาคอนเซปต์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ในประเทศไทย ไม่ช้าไปกว่าต่างประเทศค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะ แอปพลิเคชันในการส่งอาหารหรือ Food Delivery ค่ะ ที่หลายคนพูดถึงเป็นตัวช่วยคนไทยนั่นก็คือ Robinhood มีกระแสมากมาย มีดราม่าที่เกิดขึ้นมากมาย วันนี้สามารถช่วยคนได้ยังไง และรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้แบบไหนบ้างค่ะ
หลังจากมีประกาศล็อกดาวน์จังหวัดสีแดงเข้มเป็นเวลา 15 วัน ร้านอาหารสั่งกลับบ้านได้เท่านั้น ทำให้คนจะเป็นหันมาสั่งอาหาร food delivery มากขึ้น ที่กำลังเป็นกระแสบนโลกออนไลน์คือแอป Robinhood ซึ่งประกาศเป็นผู้ให้บริการ food delivery รายแรก ประกาศส่งฟรีไม่คิดค่าส่งทุกออเดอร์ในช่วงล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 25 กรกฎาคม รวมทั้งหมด 15 วัน เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนคนสั่งอาหาร ซึ่งผู้ให้บริการแอปออกให้หมดเลยค่ะ เรียกว่าได้ประโยชน์หลายต่อ เพราะว่าประชาชนอย่างเราๆก็จะได้ลดค่าใช้จ่าย ร้านอาหารเองก็มียอดสั่งมากขึ้น แล้วก็มีรายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะแอปนี้ไม่เก็บค่า GP จากร้านอาหารอยู่แล้ว ไรเดอร์เองจะมีงานแล้วก็รายได้เพิ่มขึ้น ก็ทุกฝ่ายฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันแล้วกันค่ะ
ในสถานการณ์แบบนี้เราเห็นสิ่งที่เรียกว่าโดยคนไทยเพื่อคนไทยเกิดขึ้นมากมายจริงๆที่เป็นความช่วยเหลือของคนไทยด้วยกันเองแต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเอกชนหรือภาครัฐซีเชื่อว่าไอเดียดีๆแบบนี้ของภาคประชาชนเป็นสิ่งที่ควรสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆนะคะตอนนี้ส่งต่อไปที่ผู้ประกาศของโต๊ะข่าว3สีเลยค่ะ
ขอบคุณคุณซีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ วันนี้ข่าวสามสีนะฮะจะพาไปดูอาชีพแปลกๆสุดเก๋และบอกเลยว่าสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมากนะฮะกับอาชีพขุดหาเหรียญในสนามฟุตบอลครับในสนามโรงเรียนฮะ
อืม ค่ะ
อืม
รายได้นะฮะชั่วโมงนึงครับ200-300 บาทนะครับบอกเลยว่าสถานการณ์แบบนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าไม่เกี่ยงงานนี่ไม่ยากจนนะครับกับอาชีพสุดแปลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะอย่างอาชีพขุดหาเหรียญตามสนามในโรงเรียน อุปกรณ์เนี่ยฮะมีอยู่3อย่างนะครับอย่างแรกคือเครื่องสแกนโลหะ
ค่ะ
แล้วก็เครื่องชี้เป้า แล้วก็พลั่วขุดดินเนี่ยฮะซึ่งพี่ตุ้ยนะฮะคนเราเห็นตามรูปนี่ฮะวิธีการเขาก็บอกเลยว่าใช้ไอ้ตัวเครื่องสแกนโลหะเนี่ยสแกนก่อนพอเจอปุ๊บก็เอาเครื่องชี้เป้าเนี่ยไป
ครับ
mark จุดพอ mark จุดได้แล้วก็เอาพลั่วเนี่ยขุดขึ้นมาบางทีนะฮะเจอ
อืม
อ๋อ
เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10หรือแม้แต่กระทั่งเหรียญโบราณก็เจอที่เด็ดๆคือเจอพระครับ
อืม อ๋อ
อ๋อ
นี่มีเจอพระด้วยนะฮะใช่ครับทำประมาณ1ชั่วโมงนะฮะรายได้ประมาณ
มีพระด้วยค่ะ
200-300 บาทนะครับ
ครับ
อืม
เหรียญที่ได้มาเนี่ยเอาไปทำความสะอาดแล้วก็ไปให้สำนักงานธนารักษ์ที่สงขลาจัดการล้างแล้วก็แลกเปลี่ยนครับผมใช่ครับ
แลกมาใช้ได้
เนาะเพราะว่าแบบเตะบอลอย่างเงี้ยนะฮะมี
อามีเหรียญ
ใช่ใช่ใช่
เหรียญนี่ก็หล่น
ใช่ๆ
ถูกต้องครับ
แต่
แน่นอน
เป็นอาชีพ
ว่าจริงๆมันไปทำสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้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 
ใช่วันนี้จะลุกไปหาเหรียญเลยก็ไม่ได
ไม่ได้ค้รับต้องขอทาง
ต้องขออนุญาตก่อน
ขออนุญาตทางโรงเรียนก่อนว่าเราจะเข้าไปนะเพื่อขุดหาแบบนี้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อนึกว่าไม่ได้เพราะเราไม่มีเครื่องจับโลหะอ๋อไม่ใช่ใช่
ใช่ครับ
<laughs> เราก็ไม่มีด้วยเหมือนกันค่ะ
ไหมฮะ อ๋อไม่มีด้วยเหมือนกันนะฮะ
เราก็ไม่มีเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<chuckles> เอาล่ะเรามาปิดท้ายสำหรับวันนี้นะครับกับความน่ารักของนกแก้วโม่งฝูงใหญ่เลยนะครับผมที่มารวมกลุ่มอาศัยกันอยู่ที่วัดสวนใหญ่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีที่เห็นภาพอยู่ตรงนี้เลยครับนี่คือนกแก้วโม่งนะฮะซึ่งนกแก้วโม่งเนี่ยเป็นสัตว์สงวนครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะฮะมักจะหากินเป็นฝูงใหญ่ สักประมาณ 8 ถึง 10 ตัวนะฮะเกาะตามยอดไม้แล้วก็ทำรังอยู่ตามโพรงไม้ครับซึ่งชาวบางกรวยก็บอกนะว่าถ้าใครพบเห็นน้องเนี่ยอย่าจับน้องเลยนะเพราะว่านกแก้วโม่งฝูงนี้เนี่ยเป็นฝูงสุดท้ายที่เหลืออยู่แล้วนะฮะวอนให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์นกแก้วโม่งเอาไว้ก่อนที่จะสูญพันธุ์หายไปนะครับไปฟังเสียงของคุณชัยวัฒน์กันครับผม
นกแก้วโม่งอะครับฝูงเนี้ยจะอาศัยประจำอยู่ที่นี่นะครับผมอยู่ที่นี่มานานหลายปีแล้วดั้งเดิมเนี่ยครับจังหวัดนนทบุรีนะครับทั้งจังหวัดเนี่ยจะเป็นสวนผลไม้นะครับเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยจะมีนกแก้วโม่งตัวนี้อาศัยอยู่จำนวนมากนะครับซึ่งเป็นนกประจำถิ่นนะครับเขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน7นกแก้วของไทยนะครับที่ตัวใหญ่ที่สุดปากจะแดงอวบอิ่มนะครับแล้วก็จะมีแถบสีแดงตรงที่หัวไหล่นะครับส่วนหางก็จะยาวนะครับผมยังไงก็ฝากนะครับชาวอำเภอบางกรวยนะครับผมช่วยกันอนุรักษ์นกตัวนี้เอาไว้นะครับผมเพราะว่านกฝูงเนี่ยเป็นนกที่หายากแล้วก็ ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีแล้วคือถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาไว้นะถ้าเขาหายไปเนี่ยคือโอกาสที่เราจะได้เขากลับคืนมานะครับมันจะยากนะครับผม
นะขอบคุณชัยวัฒน์นะฮะหนึ่งในชาวบางกรวยเนี่ย
ใช่น้องเป็นสัตว์สงวนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าจับนี่ผิดกฎหมายนะฮะครับผม
ใช่
เอาละค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราข่าว3สีแล้วนะคะอย่าลืมติดตามข่าวมานะคะเมื่อกี้มีข่าวแว่วๆมาว่าเกี่ยวกับการล็อกดาวน์แบบ full scale จะเป็นยังไงก็ติดตามได้ในเรื่องเด่นเย็นนี้นะคะวันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรจากคาริโอเป้แบงคอกด้วยค่ะพวกเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีค่
โอ้ครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับ